สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ 6 โมงกว่าๆ เนาะครับ มื้อนี้พาทุกท่านเข้าหมายตกปลาหน้าดินครับ บรรยากาศดีหลาย แดดออกแต่เช้า แดดออก ผมก็คิดว่าปลาเป็นตากินเบ็ดดี ตอนปั้นเหยื่ออยู่มื้อเช้านั้นก็บ่อนดีอยู่เด้ครับ บ่อนดีขึ้นดีอยู่ดอก ลุ้นเบิ่งครับ ตีเหยื่อลงไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะบ่ถึง 10 นาทีดอก คันแม่นเขากินดี มื้อใดเขากินดี เขาจะเข้าไวโลดครับ บ่ถึง 10 นาที เฮาต้องได้แต้มสองแต้มเท่านั้นล่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่บ่นอนดอกว่า มื้อใดบ่กินช่วงเช้าก็มี ไปกินช่วงสวยๆ พุ้น แต้มใหญ่ๆ เนาะ หวังว่าจะได้ลุ้น ได้เยอะ ได้วัดมันๆ ครับมื้อนี้เนาะ น้องแพรวจะตามมาทีหลัง หวังว่าของใหญ่จะเข้ามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ สามคันนี่ล่ะเฮา
คันกลาง
ใจเย็นแล้ว เลย เอาเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้
อยู่ ปลากะมังละคือได้บุ เบิ่งทรงครับ
แม่น
มาปุ๊บก็ได้วัดปลาปั๊บ อ๋อ ใส่สวยใส่งาม แต้มแรกของเฮา
แต้มแรกของเฮาจ้า กะมังน้อย สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า แต้มแรก
มัน
อู้ คันกลางจ้า ป๊าด กดอย่างแฮงเลย อู้ หลอกดังกึดๆ เลยจ้า ลุ้นจ้าว่าเป็นปลาหยัง สิหนักๆ ว่าซั่น โอ้ ว่าเป็นปลาพรม ปลาอีก่ำ
กะมังใหญ่
กะมังใหญ่จ้า
กะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ใส่งามอยู่ เออ มันๆ จ้า ปลายเบ็ดยวบยวบ ว่าแม่นปลาอีก่ำ ปลาพรมดึงเบ็ดไว้
ปลาอยู่แล้ว ปลาอยู่แต่ยามเถิง
พี่ตุ้มว่าจะเปลี่ยนเหยื่อว่าซั่นจ้า ปลาอยู่เบ็ดแล้วว่าซั่น ก็บ่ตอด บ่เห็นสั่นเห็นหยังเลย
เออ
โอ้
ตัวน้อยแฮง
กะมังน้อยจ้า
ได้ฮอดเบ็ดมานำ
<laughs> เบ็ดเฮาบ่
นะ
บ่แม่น
ของเฮา
น่าจะบ่แม่น
บ่ใส่เอ็น
โอ้ ปลาอยู่เบ็ดแล้ว กระดิ่งก็บ่ดัง ปลายเบ็ดก็บ่ยวบ
ตัวน้อยหลาย
<laughs> ตัวน้อยหลาย คันแรกขวามือจ้ะ อยู่แล้วนี่
เฮ้ย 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 ค่อยๆ ใจเย็น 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 เออ ค่อยๆ เล่น ค่อยๆ เล่น ค่อยเล่นน้องแพรว อันนี้บ่ครับ เออ ค่อยๆ ปั้นตั้งคันสูงๆ งัด งัดมาทางอ้ายนำ ปลาจะบ่ได้เข้าตอ ปิดหน้าลอกแน่ ว่ามันของหน้าลอกบ่
มันของละบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งครับ
โอ้ ของดีเว้ย ปลายังอยู่อยู่จ้า คือของดีแท้ อยู่บ่ โอ้ มาแล้วจ้า มาแล้ว เบิ่งนำกันจ้า ปลาอีหยัง ดึงแฮงแท้ อู้ ยังบ่เห็น โอ้ กำมาแล้ว <laughs> ว่าอยู่ คือดึงแฮงแท้ โอ้ ใส่งาม ปาด
ได้แล้วไปเฮ็ดน้ำยาแล้วอันบ่
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้กินขนมเส้นน้ำยาแล้วจ้า มาจนได้ โอ้ ใส่งาม ใส่งาม ว่าอยู่ คือดึงแฮงแท้
โอ้ย ปลาอีกำนี่กินแฮง แล่นเข้าหาตอหามาอย่างเดียวเลย
ว่าแม่นปลากะมังจ้า ก็บ่ได้วัดแฮงปานใด แพรวปั่นมาก็มานำดีๆ อยู่ บัดพอมาติดตอ กึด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 ไปโลด
ปากมันเหนียวครับ ปลาอันนี้เนาะ มันปลดยากจักหน่อย
ได้บ่ ได้แล้ว โอ้
มัน
ใสงาม
มันก็มาอีก
ตอนนี้เวลาบ่าย 2 แล้วเนาะจ้า มื้อนี้ปลาเฮาเป็นเงียบๆ จ้า ค่อนข้างเงียบ บ่ายมาก็เริ่มมีลมแล้ว ลุ้นไปอีกจักหน่อยจ้า คันเงียบเฮาก็จะเก็บเบ็ดเลยเนาะ
บรรยากาศก็ดีอยู่เดะครับ แต่ว่าปลาบ่เข้ามื้อนี้ ปลาห่างๆ ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาได้ปลาอีก่ำมาอยู่ แต้มใหญ่อยู่เนาะ มื้อนี้ก็อยู่ประมาณสามแต้มนะครับเนาะ นี่ สาม สาม หนึ่ง สี่ สี่แต้ม สี่แต้มครับ ปลากะมังสามตัว แล้วก็ปลา เอ้ย ปลากะมังสี่ตัว แล้วก็ปลาอีก่ำ มื้อนี้บ่หมานบ่เป็นหยัง เก็บเบ็ดกินส่ำนี้ล่ะ
จ้า
เออ แล้วแลง
แนวไปกินอยู่
<laughs> แล้วแลงก็เอาแล้วเฮา
จ้า
ไป ต้มเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ สมอยากนางเลย ได้มารอบนี้ จัดเลยครับ โอ้ เสียงฟ้าฮ้องบึ้มๆ บั้มๆ มาอีกแล้ว ชุ่มฉ่ำดีหลายครับ ผ่านไปวืดหนึ่ง ว่าแม่นจะตกเบิดแลงเบิดคืน พอได้ให้เย็นๆ สบาย มาครับมา กินข้าวแลงนำกัน แต่ว่าข้าวก็บ่เชิงว่าข้าวดอก กินเส้น มื้อนี้เมนูง่ายๆ ถืกใจน้องแพรว เล็งไว้ตั้งแต่ปลาตัวแรกแล้วที่เฮาลาบพุ้น <laughs>
มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า
ขนมจีนน้ำยานะครับเนาะ ใส่เลือดบ่น้องแพรว จ้ะ ใส่เลือดเนาะ มื้อนี้เอาง่ายๆ เป็นโตเลยครับ เบิดโตเลย น้องแพรวเฮ็ด ข้นๆ เลยเด้ เอาละ เตรียมจานมากุก เดี๋ยว สงสัยจะได้เติมอีกอยู่นี่ <laughs> รอบดึก รอบดึก รอบนี้เอาจังซี่ก่อนครับ โรยจานไปก่อน ผักแกล้มเฮาก็ถั่วกับกะหล่ำเนาะครับเนาะ เมนูที่ว่าเอฟซีว่าเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน มันจะแซ่บเนาะ ปลาอีก่ำปลาเพี้ยนี่ครับ ผมก็ว่าเป็นตาแซ่บอยู่ดอกครับ เพราะว่าเขาเป็นปลามัน ปลามัน ปลาเนื้อแน่น จะคล้ายๆ ปลาดุกกันละ
แม่น เนื้อเขาจะแน่นๆ มันๆ จ้ะ
คล้ายๆ ปลาดุกกันละ
ซิมก่อน แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำที่เฮาปรุงนำ
แม่นอยู่ครับ มักรสใดเนาะ มักรสเผ็ดรสหยัง ปรุงตามใจเฮานี่ล่ะ บ่มีหยังหลายละครับมื้อนี้ จวดน้องแพรว
ง่ายๆ เต็มที่เต็มหม้อ
นี่ครับ ซิมเบิ่งก่อน เป็นไง ขออนุญาต พอดีเลยน้องแพรว ใส่เส้นเข้าไป บ่เกิน นัวพอดีเลย
คันจางเฮาจั่งเติมน้ำปลาเอา
แม่น คันนั้นเกินแล้วมันสิยากเนาะ
แซ่บเนาะ
โอ้ย แปลว่าต้องจานสองแน่นอน
มีเบิ่นแท้ละเฮา
บ่ฮอดค่ำดอก <laughs> โดนกินก็แซ่บเด้เนาะ บ่ได้กินดูก็ได้
แม่น
ความจริงเฮ็ดก็บ่ได้ยากเด้ครับ ขนมจีนน้ำยาเนี่ย ว่าแต่เฮาอยากเนาะ เอาปลาอิหยังก็ได้ ปลาทูก็ได้เนาะ น้องแพรวเนาะ
ปลาหยังได้เบิดจ้า ปลากด
ปลานิลม่วน
ปลาขาว ปลานิล
ว่าแต่เฮาอยาก
ปลาหยังได้เบิด ว่าแต่เฮาอยากจ้า
เอารอบนี้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกิน ปลาอีก่ำ ตามคำเรียกร้องของเอฟซีเนาะ
จ้า
โอ้ แซ่บอีหลีอะ
เนื้อเขามันๆ เนาะ เนื้อหลายคัก เฮ็ดข้นๆ เลยจ้ามื้อนี้
คักๆ
สมกับที่เฮารอคอยเนาะ
แม่น
<laughs> ว่าแม่นจะบ่ได้กินแล้ว น้ำยาปลา น้ำยาปลาอีก่ำ
ดีนะที่ได้ขึ้นมา มื้อนี้แฮ่งบ่ใคร่กินเบ็ดจ้อย
เงียบแฮงเนาะ
เงียบแฮง ก็บ่เป็นหยังครับ ได้หน่อยเฮาก็ได้ตัวใหญ่อยู่ แม่นบ่ได้ปลาอีก่ำนี่ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ปลากะมังก็เอาตั๊ว สองสามแต้ม มาลาบมาปิ้ง
<laughs>
แล้วง่ายแล้วแลงล่ะครับ สุดยอด เดี๋ยวรอบหน้าเฮาจัดปลานวลจันทร์ใหญ่โลดเป็นหยังอะ <laughs> เอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน กินหลายๆ บ้าน <laughs> ฮะ เดี๋ยวจะพาน้องแพรวไปลุยอีกอยู่ดอกครับ เบิ่งบรรยากาศดีๆ เนาะ คันแม่นฝนบ่ตก คันแม่นน้ำบ่ขึ้น เฮาก็ไปลุยอยู่เรื่อยๆ หน้าดินเฮา ปลากำลังกินตอนนี้ มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่จ้า